มีธรรมภาษิต ที่พระองคุลิมานเถระได้กล่าวเอาไว้ว่า ผู้ใดเคยประมาทในกาลก่อน แต่ในภายหลัง กลับถ่ายถอนความประมาท เขาย่อมยังโลกนี้ให้สว่าง ดุจพระจันทร์พ้นแล้วจากก้อนเมฆฉะนั้น เมื่อก่อนเราเป็นโจร แล้วก็ชื่อว่าองคุลิมาน ถูกกิเลสดุจห้วงน้ำใหญ่พัดไป เรามีมือเปื้อนเลือด แต่เมื่อมาถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะแล้ว จึงถอนตัณหาอันจะนำไปสู่ภพเสียได้ เราทำกรรมที่จะให้ถึงทุคติเช่นนั้นไว้มาก ถูกวิบากกรรมพัดพาไป พวกคนพาลไร้ปัญญา มักตามประกอบความประมาท ส่วนนักปราชญ์ทั้งหลาย ย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้ เหมือนรักษาทรัพย์อันประเสริฐ ท่านทั้งหลาย จงอย่าประมาทอย่ายินดีในกาม เพราะว่าผู้ไม่ประมาทแล้ว เพียรเพ่งอยู่ ย่อมถึงความสุขอันไพบูลย์ นี่ก็เป็นคำอุทานของพระอรหันตเถระรูปหนึ่ง ซึ่ง เรารู้จักกันดี ในนามของพระองคุลิมาน ท่านเป็นผู้มีประวัติการสร้างบารมีที่น่าศึกษามาก เพราะช่วงชีวิต ในสังสารวัฏของท่าน ได้ผ่านการผจญภัย ที่โชคโชนมามาก ชีวิต มีขึ้นมีลงยิ่งกว่าคลื่นทะเล คือท่องไปในสังสารวัฏ ทั้งจะเป็นสุคติภูมิ คือเสวยสุขในสวรรค์ และก็มีทั้งไปเสวยวิบากกรรมในนรก เพราะกรรมปาณาติบาต เคยเกิดเป็นยักษ์มาหลายชาติ ตกนรกก็หลายครั้ง เป็นอะไรต่ออะไรมาเยอะแยะมากมาย ละกิเลส บังคับให้สร้างกรรม และเกิดผลของกรรมคือวิบากตามมา เกลียวชีวิตของท่านจึงมีความสลับซับซ้อน ยิ่งกว่าเกลียวเชือกเสียอีก แม้กระทั่งชีวิตในภพชาติปัจจุบัน ซึ่งเป็นภพชาติสุดท้าย กว่าจะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ท่านต้องถูกคนประณามว่า เป็นมหาโจรมาก่อน เพราะถูกอาจารย์สั่งให้ไปหานิ้วมือมนุษย์มา 1,000 นิ้ว เพื่อแลกกับวิชาที่จะทำให้เป็นเจ้าโลก ท่านเป็นคนฉลาดมาก แต่ว่าขาดความเฉลียวใจ คิดแต่จะไปให้สุดสายวิชา ที่กำลังเล่าเรียนอย่างเดียว ทำให้พลาดพลั้งไปฆ่ามนุษย์มากมาย เมื่อกุศลเข้าสิงจิตมากเข้า เลือดเข้าตาเสียแล้ว ท่านต้องเกือบทำมาตุฆาต คือฆ่ามารดาของตน แต่สายพระบรมศาสดาช่วยเอาไว้ ทำให้ท่าน พบหนทางสว่างแห่งชีวิต เรื่องราวในภพปัจจุบันของท่าน จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น หลวงพ่อจะไม่เล่าไว้ในที่นี้ เพราะว่าได้เคยนำมาเล่าให้ได้รับฟังกันไปแล้ว สำหรับวันนี้ หลวงพ่อจะเล่าชีวประวัติ การสร้างบารมีของท่าน ในสมัยที่เป็นกษัตริย์ ยินดีในการเสวยเนื้อมนุษย์เป็นอาหารจานโปรด โดยตั้งชื่อเรื่องว่า จอมโจรโปริสาท หรือยอดมนุษย์กินคน ฟังโดยชื่อเรื่องแล้ว อาจดูคล้ายนวนิยายที่แต่งขึ้น แต่เป็นเรื่องจริงที่ยิ่งกว่านิยาย เพราะเคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต เรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ ในสมัยพุทธกาล หลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงปราบองคุลิมาน ให้กลายเป็นพระอริยเจ้าผู้เปี่ยมล้นไปด้วยมหากรุณาแล้ว ภิกษุสงฆ์ ได้สนทนากันในโรงธรรมสภาว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอ พระผู้มีพระภาค ทรงปราบพระองคุลิมานผู้เคยเป็นมหาโจร มีฝ่ามือชุ่มไปด้วยเลือด โดยไม่ต้องใช้อาวุธ หรือศัสตราใดๆ ทรงสามารถ ทำให้หมดพยศได้ นับว่าทรงทำในสิ่งที่ทำได้ยาก ธรรมดาว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นผู้ทำกิจที่ทำได้ยาก ให้สำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ ในขณะเดียวกันนั้น พระบรมศาสดา ประทับอยู่ในพระคันธกุฎี ได้ทรงสดับถ้อยคำของภิกษุสงฆ์โดยทิพโสต จึงเสด็จออกจากพระคันธกุฎี ดำเนินเข้าไปในธรรมสภา ด้วยพุทธลีลาที่องอาจ สง่างาม น่าเลื่อมใส เมื่อประทับนั่งบนอาสนะ ที่ภิกษุจัดถวายแล้ว จึงตรัสถามภิกษุสงฆ์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอกำลังสนทนาเรื่องอะไรกันอยู่หรือ เมื่อภิกษุกราบทูลให้ทรงทราบ จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรา ได้บรรลุปรมาภิสัมโพธิญาณในบัดนี้ และสามารถปราบพระองคุลิมานได้ ไม่น่าอัศจรรย์เลย เมื่อครั้งเรายังบำเพ็ญบารมี ก็สามารถปราบพระองคุลิมาน ผู้มีฤทธิ์มากด้วยปัญญา เรื่องนี้เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ยิ่งกว่า เมื่อภิกษุสงฆ์ กราบอาราธนาให้ทรงเล่าเรื่องในอดีตของพระองคุลิมาน พระองค์จึงทรงนำเรื่อง จอมโจรโปริสาท มาเล่าให้หมู่ภิกษุสงฆ์ได้รับฟังกันโดยถ้วนหน้า เรื่องก็มีอยู่ว่า ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์ ทรงถือกำเนิดเป็นราชกุมาร ของพระเจ้าโกรัพยะ ในพระนครอินทปัตถ์แคว้นกุรุ เนื่องจากพระราชกุมาร มีพระพักตร์งดงามดั่งดวงจันทร์ และมีนิสัยใฝ่ในการศึกษาหาความรู้ แต่ไม่ยินดีในเรื่องการรบราฆ่าฟัน พระประยุรญาติ จึงขนานนามว่าสุทธโสม ครั้นทรงเติบใหญ่อยู่ในวัยเรียน พระราชาทรงพระราชทานทองลิ่มชนิดเนื้อดี ราคา1,000 เพื่อนำไปเป็นค่าศึกษาศิลปศาสตร์ ในสำนักอาจารย์ทิสาปาโมกข์ ที่เมืองตักกศิลา พระกุมารรับทรัพย์แล้ว ก็ออกเดินทางไปทันที ทางด้านพรหมทัตกุมาร พระโอรสของพระเจ้ากาสิกราช ในพระนครพาราณสี ก็ได้ออกเดินทางไปเมืองตักกศิลา เพื่อศึกษาศิลปวิทยาเช่นกัน เมื่อต่างฝ่ายต่างเดินทาง มาถึงศาลา ที่พัก ริมทางแห่งหนึ่ง สุตโสมกุมาร ได้เริ่มเข้าไปทักทาย สนทนาปราศัยก่อน ได้ซักถามเป้าหมายในการเดินทาง ครั้นต่างฝ่ายต่างแนะนำตัวเอง ก็ทำให้เกิดความคุ้นเคย และทรงเป็นมิตรที่ดีต่อกัน หลังจากพักเหนื่อยจากการเดินทางไกลแล้ว จึงชักชวนกันเข้าพระนคร ซักถามหนทางไปสำนักอาจารย์ทิสาปาโมก จากคนในเมือง เมื่อรู้เส้นทางแล้วก็พากันไปไหว้อาจารย์ แจ้งชาติกำเนิดของตน พร้อมกับบอกวัตถุประสงค์ของการเดินทางมาในครั้งนี้ ท่านอาจารย์เห็นว่าพระกุมารทั้งสองเป็นผู้มีบุญญาธิการ มีคุณสมบัติเพียบพร้อม ในการที่จะศึกษาศิลปวิทยา จึงรับไว้เป็นลูกศิษย์ เมื่อราชกุมารทั้งสอง ผ่านการสอบสัมภาษณ์และการทดสอบแล้ว ก็ได้รับอนุญาตให้เข้าเรียน จากนั้นก็ได้มอบทรัพย์ซึ่งเป็นส่วนค่าเล่าเรียนกับอาจารย์ แล้วเริ่มเรียนศิลปวิทยาแขนงต่างๆ ด้วยความตั้งอกตั้งใจ ในสมัยนั้น แม้พระราชบุตรอื่นๆในชมพูทวีป101พระองค์ ก็เรียนศิลปะอยู่ในสำนักของอาจารย์ทิสาปาโมกข์ สุตสมกุมารเป็นลูกศิษย์ ที่มีความโดดเด่นมากที่สุด เพราะท่านมีสติปัญญามาก เพียงร่ำเรียนได้ไม่นาน ก็สำเร็จในศาสตร์ทุกแขนง เมื่อเรียนจบแล้ว สุตสมกุมารก็ไม่ได้รีบเสด็จกลับนคร เพราะต้องรอให้พรหมทัตกุมาร เรียนสำเร็จเสียก่อน เนื่องจากถือว่ามาด้วยกันก็ต้องกลับไปด้วยกัน เพราะฉะนั้น ตั้งแต่นั้นมา สุตสมกุมาร ได้คอยให้กำลังใจในการศึกษา ขณะเดียวกันก็แนะนำพระสหายในสิ่งที่ยังไม่เข้าใจ ทำให้พรหมทัตกุมาร แจ่มแจ้งมากขึ้น และสำเร็จการศึกษาในเวลาต่อมาเพียงไม่นาน เรื่องราวของราชกุมารทั้งสอง จะดำเนินต่อไปอย่างไร ก็ให้มาติดตามรับฟังกันต่อ ในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ให้ลูกๆทุกคน มันศึกษา หาความรู้ใส่ตัวเอง โดยเฉพาะความรู้ที่จะทำให้เรารู้จัก ความเป็นจริงของชีวิต คือ ต้องศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องปลอดภัย และก็มีชัยชนะ ขณะเดียวกันก็ให้มันฝึกฝนอบรมใจ ให้หยุดนิ่ง ควบคู่กันไปด้วย จะได้เกิดปัญญาบริสุทธิ์ ที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส ซึ่งเป็นเป้าหมายอันสูงสุด ของชีวิตในสังสารวัฏกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์ มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์